ปิดฉากศึกสองล้อ OR BRIC Superbike Championship 2023 สุดยิ่งใหญ่ ชิพ นครินทร์ควงมุกข์ลดา พาทัพฮอนด้าผงาดบัลลังก์แชมป์ประเทศไทย เดินทางมาถึงสนามสุดท้ายของฤดูกาลกันแล้วสำหรับการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบ เพื่อเฟ้นหาดาวรุ่งดวงใหม่ มาประดับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ภายใต้คอนเซปต์ Anyone can be a hero รายการ OR BRIC Superbike Championship 2023 ซึ่งผลการแข่งขันในรุ่นใหญ่สุด Superbike 1000 cc SV1 Pro นั้น ชิพ นครินทร์อธิรัตน์ผูพัฒน์อดีตดาวบิดโมโตทรีสังกัดทีม Honda Thailand Racing โชว์ความแข็งแกร่งคว้าชัยชนะแบบ 100%แบบไร้คู่ต่อกรขึ้นนั่งบัลลังก์แชมป์ประเทศไทยได้อย่างสมราคา ขณะที่ในรุ่น Super Sport 600 cc นั้น มุกข์ลดานั้นก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าตำแหน่งแชมป์ประจำปีไปครองได้ในที่สุด นอกจากนี้ในรุ่น Super Stock 1000 cc เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของเพชรราวุธเพชรช่วย จากทีม GP Racing อุดรธานี ที่ครองตำแหน่งแชมป์ประจำปีไปในที่สุด ซึ่งนักแข่งทั้ง 3 นี้ยังจะได้รับสิทธิ์ wild card ไปลุยศึกเอเชียโรดเรซิ่งแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล 2024 อีกด้วย
รู้สึกดีใจครับที่ เป็น race ที่พิเศษมากๆครับผมได้เจอนักแข่งระดับฝีมือที่เป็นตำนานระดับโลก 3 คนเป็นระดับอาจารย์ผมและผมมีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษากับพี่เขาครับถือว่าเป็นกำไรของผมครับตอนแรกผมก็มั่นใจผมเต็มที่ครับแต่พอ race ที่ 5 race สุดท้ายทุกคนเริ่มกดเร็วขึ้นเร็วขึ้นครับทำให้ผมได้เห็นศักยภาพของนักแข่งที่ห่างหายไปนานเขายังมีฝีมือครับเชื่อว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
เราทำเต็มที่แล้วก็เราทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วในความตั้งใจก็ต้องขอบคุณบริษัท Honda แล้วก็ขอบคุณทีม Honda Racing Thailand ที่เชื่อมั่น แล้วก็สนับสนุนมุกนะคะ ขอบคุณรายการ ORBRIC นะคะที่สร้างสรรค์รายการดีๆนะคะ ที่ให้มุกได้มาเจอมิตรภาพได้มาเจอนักแข่งที่เก่งๆแล้วหวังว่าปีหน้านะคะ ก็จะกลับมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็สำหรับการพัฒนาในปี 2024 นะครับแน่นอนว่าเราก็คงยังมุ่งเน้นในเรื่องทำให้ race เนี่ยมีความสนุก แล้วก็แข่งขันที่สูสีมากขึ้น อย่างปีนี้เรื่องของการปรับกติกาเองก็ดีนะครับเราจะเห็นว่าอย่างรุ่นสต็อกเองตอนนี้เกมมันสนุกขึ้นมีความกระชับมากขึ้น แต่ว่าในบางรุ่นอาจจะเห็นว่ามันก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่ ตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการปรับเรื่องของกฎกติกา ในเรื่องของเวลาก็ดีเรื่องของคะแนนก็ดีทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยมันมีความสนุก แล้วก็สูสีมากขึ้น
ในส่วนของการที่ เราสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นพัฒนาการของนักแข่งไทยที่เข้ามาร่วมแข่งในรายการ รวมไปถึงทีมแข่งต่างๆเนี่ยได้มีการพัฒนาฝึกฝีมือ มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพในเรื่องของการแข่งขัน แล้วก็มีมาตรฐานในการแข่งขันที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการจัดการรายการแข่งขัน แล้วก็การสนับสนุนของ OR ในครั้งนี้ครับ